สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูในรูปแบบ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อรักต่างวัยจะเป็นไปได้ไหม หัวข้อนี้จัดทำขึ้นสำหรับกลุ่ม homosexual นะคะสำหรับผู้ที่รักเพศเดียวกันชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะ ดังนั้น มีคำถามกันเข้ามานะคะว่ารักเพศเดียวเอ่อรักต่างวัยจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้นึกถึง หน้าของคนที่คุณรัก และนึกถึงชื่อเขานะคะ รักต่างวัยจะเป็นไปได้ไหมในหัวข้อนี้ขอให้คุณหลับตาและอธิษฐานว่ารักต่างวัยระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้ไหม ให้นึกถึงชื่อคุณก็ให้นึกถึงชื่อตัวคุณเขาก็ให้นึกถึงชื่อเขาและหน้าเขา เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วลืมตานะคะคุณจะพบกองไพ่ทั้งหมดสามสำรับสำรับที่หนึ่ง สอง และสามสำรับใดดึงดูดใจคุณมากที่สุดให้เลือกสำรับนั้นแล้วมาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ เรามาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะว่าในตอนนี้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในรูปแบบไหน นะคะ หกไม้เท้า Judgment แล้วก็แปดไม้เท้าแปดไม้หกไม้เท้านะคะ Judgment แล้วก็แปดไม้เท้าในที่นี้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปบ้างแล้วนะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยเข้าถึงได้ยากนะคะมีความรู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเข้าถึงได้ยากสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่คุณรู้สึกต่อเขาเนี่ยอยากให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปให้เร็วกว่านี้แต่เรายิ่งรู้สึกว่าเหมือนเขาเข้าหายากจังเลยนะคะทีนี้เรามาดูว่าแล้วตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ The Moon <coughs> ขออภัยนะคะ แปดเหรียญ แล้วก็แปดถ้วย <coughs> ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขายังกลัวๆกล้าๆนะคะ เขายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะ เอ่อ <coughs> ขออภัยนะคะ เขายังไม่กล้าตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น เขากลัวว่าเขาจะถูกทิ้งนะคะ คนนี้เหมือนเคยมีปมมานะ เคยเหมือนเคยมีปมกับความหลังมากับความรักที่เรียกว่าถูกทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจที่จะยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น อาจจะต้องมีกองเชียร์หรือมีคนสนับสนุนเขาหรือมีคนหรือบางทีเขาอาจจะต้องหาคำปรึกษาปรึกษาเพื่อนฝูงปรึกษาใครก่อนว่าถ้าเขาจะคบคุณหรือว่าจะคุยกับคุณเนี่ยจะโอเคไหมจะโดนหลอกไหมเพราะในที่เนี้ยเขาก็มองนะว่ามองเหมือนว่าคุณเป็นคนขยันน่ะนะคะเหมือนคุณน่ะไม่ได้สนใจเขาเหมือนคุณจะสนใจงานซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าทีนี้ แล้วจะมีโอกาสที่จะ ได้เอ่อเขามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะสำหรับรักต่างวัยในครั้งนี้ เจ็ดเหรียญ ราชินีไม้เท้า แล้วก็ สี่ไม้เท้าเออสี่ดาบ <coughs> ในที่นี้นะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้มันมีน้อยเพราะตัวเขาเองบอกแล้วอย่างที่อย่างที่บอกนะเขายังกลัวเหมือนเขาเคยมีปัญหาอะไรมาสักอย่างแล้วทำให้เขาเกิดความกลัวจึงทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรกับคุณถามว่าสนใจไหมก็สนใจนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เยอะนะ ยังมีระยะระยะห่างเกิดขึ้นนะคะมันจึงทำให้เขาอยากอยู่นิ่งๆก่อน ยังไม่อยากที่จะผลีผลามหรือยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นไปได้มันมีน้อยถ้าจะให้เป็นไปได้คือคุณต้องต้องกล้าพูด กล้าแสดงความชัดเจนให้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น และอุปสรรคมันคืออะไรนะคะอุปสรรคจริงๆแล้วมันคืออะไรที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้นะคะก็ Wheel of Fortune สี่เหรียญ ราชินีดาบในที่นี้อุปสรรคที่ที่ว่าเนี่ยเขามองเหมือนว่าคุณเป็นคนที่ เก่งนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีภาวะของความเป็นผู้นำดูดุนะคะดูมีอำนาจเขาจะมีความรู้สึกว่ากลัวบางครั้งเนี่ยคุณจะดูเนี้ยบนะคะดูเนี้ยบกับทุกเรื่อง มันจึงทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ากับคุณไม่ได้สังเออเขาเป็นคนที่ อาจจะสังคมของเขากับคุณเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะคะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอุปสรรคของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขากับคุณเนี่ยต้องมีความ มีอะไรที่มันแตกต่างกันมากจนเกินไปเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้มองมองดูนะคะว่า รักต่างวัยในที่นี้สำหรับคุณน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วคนที่คุณชอบน่าจะต้องเด็กกว่า จึงทำให้เขามีความรู้สึกว่าสังคมของคุณกับเขาเนี่ยมันคนละอย่างกัน แล้วเขากลัวว่าจะเข้ากันไม่ได้ แล้วจะทำให้เขามีความรู้สึกว่า ทำให้คุณต้องอายหรือเปล่า หรือทำให้เขาต้องอึดอัดใจไหมกับการที่ไปเข้าสังคมในคนละรูปแบบกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีโอกาสที่จะเอ่อ พัฒนาไหมนะคะ มีโอกาสที่จะข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ไหม เอางี้ดีกว่าเนาะ อัศวินดาบ สี่ถ้วย แล้วก็ราชาดาบ ถามว่าจะข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ไหม ต้องร่วมกันนะคะ ร่วมกันฝ่าฟันถามว่าข้ามได้ไหม ข้ามได้ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองจะเป็นคนค่อนข้างท้อแท้ง่ายนะนะคะสำหรับคนที่คุณชอบเนี่ย เขาจะเป็นคนค่อนข้างท้อแท้ง่าย แล้วเอาตัวเองไปชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันจึงทำให้อุปสรรคครั้งนี้นะคะ หรือการที่จะข้ามผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ ตัวคุณเองอ่ะจะต้องเหนื่อยมากหน่อยนะคะ จะต้องเหนื่อยมากหน่อยกับการที่เขาไม่สู้อ่ะ เขาไม่ เขารู้สึกท้อแท้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมล่ะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยสู้แบบนี้นะคะ คิงถ้วย เด็กถ้วย แล้วก็ The Star มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม จริงๆเขาก็ชอบคุณนะนะคะ เขาก็ชอบคุณนะ เพราะว่าเขาดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดูมีเสน่ห์ แต่ที่ในที่เนี้ยความคิดความอ่านของเขาเป็นเด็ก เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้นะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ บอกแล้วอย่างแต่ ก่อน เอ่อ ที่เปิดไปรอบก่อนหน้านี้ว่าคุณเองจะต้องลุกหนักหน่อย สู้หนักหน่อย ดึงเขาออกมาให้เขากล้าสู้กล้าลุยให้เขายอมรับได้ว่าสังคมของคุณก็รับเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขายังกลัวตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเราให้มหัศจรรย์โดมิโนช่วยสรุปให้นะคะ ว้าว เรามาให้มหัศจรรย์โดมิโนช่วยสรุปให้ ห้าสาม เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ในที่นี้นะ มาดามมองว่านะ เขาไม่กล้าที่จะลุยไปกับคุณน่ะ เพราะว่า หกเจ็ด ไม่ใช่เจ็ดหก หกเจ็ดเนี่ยบ่ง บ่งบอกถึงความรักที่มันมีอุปสรรคนะคะ ความรักที่มันมีอุปสรรคมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่า พอทดลองคบทดลองคุยกันไปแล้วเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ มันเข้ากันไม่ได้ หรือว่า อาจจะต้องถ้าบทสรุปบอกมาสำหรับกองที่หนึ่งว่าคุณต้องทดลองคบกันดูก่อน ถ้าทดลองคบกันแล้วสามารถที่จะดึงเขาให้เข้ามาสู่สังคมของเราได้ เขายอมรับได้ เขาปรับตัวได้ เราก็จะได้สานต่อ แต่ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆ ก็คงจะต้องจบนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย มองแล้วว่าเขาไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย เขากลัวไปหมดทุกอย่าง ดังนั้นนะคุณจะต้องเหนื่อยสักนิดนึง แต่ทีนี้การเหนื่อยของคุณเนี่ย ถ้าคุณเหนื่อยแล้วคุณรู้สึกท้อเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันก็คือจบนะคะ ในที่เนี้ยมันจะมีความรู้สึกว่าพอไปสักระยะหนึ่งคุณจะรู้สึกอึดอัด เพราะคุณจะต้องไปคอยที่จะต้องคอยบอกเขา คอยเตือนเขา คอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาไปซะหมดทุกอย่าง เพราะเขามีความเป็นเด็กมากเกินไป แล้วค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ก็สรุปในข้อนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่หนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่ามันอาจจะต้องทดลองคบกันไปสักพักหนึ่งก่อนนะ เพื่อให้รู้ว่าเรากับเขาจะเข้ากันได้ไหมนะคะ ถ้าได้ก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องจบลงนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่หนึ่งแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่สองนะคะ มาดูนะคะว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้มันเป็นแบบไหน ห้าถ้วย สองดาบ เด็กเหรียญ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ในที่เนี้ย มันยังไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ชัดเจน มันยังสองจิตสองใจลังเลอยู่ ระหว่างคุณเองคุณก็มองหาความชัดเจนยังไม่ค่อยได้ คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเขาเท่าไหร่นะ คาดหวังในตัวเขาไว้เยอะว่าเขาน่าที่จะสนใจละมั่ง เพราะว่าเราก็หยิบยื่นความรักไปให้เขาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่ายังลังเลยังสองจิตสองใจอยู่เลยนะคะ เพราะตัวเขาเองมีความคิดความอ่านของความเป็นเด็ก เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่สองเนี่ยคุณน่าที่จะชอบคนที่เด็กกว่านะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าความคิดความอ่านของเขายังเป็นคนที่ยังยังเป็นความคิดของเด็ก เพราะฉะนั้นเขาก็เกิดความลังเล เขาก็เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าจะเข้ากันได้กับคุณไหมนะคะ ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนัก เพราะว่าเหมือนเนี้ยเราให้ความรักไปเท่านี้ แต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาแลดูเหมือนเฉยเมยมากเกินไป ทีนี้เรามาดูว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ เขารู้สึกยังไง สิบเหรียญ อืม หนึ่งเหรียญ อืม แล้วก็เด็กถ้วย เฮ้ย เขาชอบคุณนะ เขาก็รักคุณอยู่นะ แต่ความคิดความอ่านเขาเป็นเด็กไง เขาเป็นเด็กกว่าเราอะนะคะ เขา เขาก็เลยอาจที่จะต้องการที่จะให้คนเอาอกเอาใจเขามากกว่านี้ แต่จริงๆเขาชอบคุณนะ ไม่ใช่ไม่ชอบ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ซะด้วยซ้ำไปนะคะ อยากที่จะอยู่กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย ปกป้องเขาได้ ดูแลเขาได้นะคะ support เขาได้ด้วย ดังนั้นน่ะ สิ่งที่ งั้นเรามาดูดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ ดาบ อัศวินถ้วย เด็กดาบ แล้วก็ คิงไม้เท้านะคะ ในที่นี้บอกว่า อัศวินถ้วย มีเสน่ห์นะ โอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมเนี่ย ต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ ต่างคนต่างก็สนใจซึ่งกันและกันอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆคืบคลาน ไม่ได้ ไม่ได้รวดเร็ว ไม่ได้หวือหวานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เหมือนกับว่าตัวเขายังมี สิ่งที่จะต้องห่วง หรือยังเกรงอกเกรงใจ หรือว่ายังมีอะไรที่ยังตัดไม่ขาดอยู่นะ มันจึงทำให้เขาเนี่ยยังตัดสินใจกับเราอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวไม่ได้ ในที่เนี้ยคำว่าเขาหรือเราเนี่ยมันอาจจะสลับที่กันได้ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะคะ หรือตัวเราเองก็อาจที่จะมีอะไรที่ยังเป็นห่วงอยู่ จึงทำให้เกิดความชัดเจนกับเขายังไม่ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนเนี่ยมันมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคำพูดคำจาของเราเนี่ยเราควรพูดจาที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขานะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่พูดเก่งมีวาทศิลป์อยู่แล้ว ตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ สิ่งหนึ่งที่เขากลัวอีกอย่างหนึ่งคือกลัวความมีเสน่ห์ของคุณแล้วเขากลัวคุณเจ้าชู้นะคะ ดังนั้นตรงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย มันจะทำให้เขาอะเกิดความลังเลเกิดขึ้น เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีความคิดความอ่านของความเป็นเด็กอ่ะ เขาก็ระแวงอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าแล้วอุปสรรคล่ะ อุปสรรคของมันคืออะไร หนึ่งถ้วย อืม High Priestess อือหือ แล้วก็เก้าถ้วย โอ้ เห็นไหม เหมือนอย่างที่บอกในรอบแรกเลย ในรอบที่เมื่อกี้นี้เลยนะคะว่า อุปสรรคคือความเจ้าชู้นะคะ ในที่นี้เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ เขามองว่าคุณเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามา เขากลัวว่าคุณเนี่ยอาจจะมีใครแอบซ่อนอยู่แล้วโดยที่ไม่บอกให้เขารู้หรือเปล่า มาจีบเขาแต่ก็ยังมีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ยังไม่กล้าที่จะ เอ่อ ตกลงปรงใจอะไรกับคุณ หรือยังไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าแบบนี้คุณจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ห้าไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Hermit มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เพียงแต่คุณจะต้องเคลียร์เรื่องราวของคุณเนี่ย ให้มันหาย ให้มันกระจ่างในใจเขาก่อน เพราะฉะนั้นในใจเขายังขัดแย้งกับสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ เขารู้สึกว่าคุณเจ้าชู้ เขารู้สึกว่าคุณต้องมีใครแอบอยู่ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้จีบเขาแค่เพียงผู้เดียวนะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณในครั้งนี้เขามีคู่แข่งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจที่จะไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่อยู่ในสายตาคุณ ดังนั้นนะอุปสรรคในครั้งนี้ถ้าจะตัดมันข้ามผ่านมันออกไปให้ได้เนี่ย คุณก็จะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้ ให้เห็นว่า คนที่โดดเด่นคือตัวเขานะคะ แล้วก็ต้องแสดงความซื่อสัตย์ การดูแลเอาใจใส่เขา ให้ความรักเขาอย่าง เอ่อ อย่างตรงไปตรงมา อย่างทนุถนอม เขาจะมีความรู้สึกดีๆต่อคุณขึ้นมาได้นะคะ เพราะในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นนะคะ เขารักคุณนะ เขาสนใจคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มาดูว่า แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไหม Temperance สิบดาบ สี่ดาบ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ไหม ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ มีโอกาสถ้าคุณเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาคิด เพราะว่าเขาเองเนี่ยถูกทำร้ายมานะ ก่อนหน้าที่เขาจะเจอคุณเนี่ยเขาถูกทำร้ายมาอย่างหนักเลยนะ จาก จากความรัก ดังนั้นเขาจึงกลัวและหวาดระแวง และโดยเฉพาะที่ว่ายิ่งต่างวัยกัน แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดังนั้นเขาก็เขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เขาเห็น อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องถูกถูกโดนทำร้ายอีก เพราะในที่นี้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ขอเพียงแต่ว่าคุณแก้ไขตรงจุดนี้ว่าทำให้เขาเห็นถึงความชัดเจน อย่าให้เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังจะถูกทำร้ายอีกแล้ว เพราะ เพราะในที่นี้บอกได้เลยว่าเขายังอยู่นิ่งๆนะ ขอการเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณก่อน ฉะนั้นเรามาดูสรุปดีกว่านะคะว่าบทสรุปของสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองเนี้ย ให้มหัศจรรย์โดมิโนช่วยสรุปเนาะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สี่ สี่แปด อืม ในที่นี้นะคะ บทสรุปบอกถึงการที่เรียกว่า โอกาสที่จะเริ่มต้นมีนะ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่ายังไงเขาก็ยังระแวงความเจ้าชู้นะคะ ความเจ้าชู้ ความมีเสน่ห์ของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เห็นชัดเจนได้เนี่ย มันอาจที่จะต้องคุณจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง คำพูดคำจาที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณซื่อตรงต่อเขาคนเดียว คุณรักเขาคนเดียวจริงๆ หรือว่าคุณแค่เพียงมาคบเล่นๆนะคะ หรือแค่เพียงว่าคุณ จีบไปทั่ว แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ ยังไม่ลงเอย ยังไม่จริงจังกับใคร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบเขาจริง คุณแสดงความจริงจังออกมานะคะ มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เพียงแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ บอกได้เลยว่าถ้ามันสามารถทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ เขาไม่ไปไหนจากคุณนะ เขาก็รักคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองเองเนี่ย อยู่ที่ตัวคุณนะคะ เจ้าชู้มากก็ทำให้คนหวาดระแวงได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เลือกสำหรับที่สองแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สำหรับที่สามสำหรับนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่ารักต่างวัยจะเป็นไปได้ไหมสำหรับผู้ที่รักเพศเดียวกันนะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ สองไม้เท้า Judgment สองดาบนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้มันมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วแหละ แต่คำพูดคำจาของเขา คำพูดคำจาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจที่จะยังไม่สอ มันยังไม่ถึง ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ มันทำให้เขาเกิดความลังเลแล้วบางครั้งคำพูดคำจาของคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าหูเขาสักเท่าไหร่นะคะ เขาจึงมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจในตัวคุณเท่าไหร่นัก แล้วที่สำคัญเลย เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มันจึงทำให้เขามีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าคุณชอบเขาจริงหรือเปล่า มันจึงทำให้เขาอาจที่จะยังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกับคุณมากนัก ยังลังเลอยู่นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกสำหรับที่สามนะ ทีนี้มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ดีกว่า สองถ้วย อืม เก้าถ้วย โอ้โห สี่ไม้เท้า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขาน่ะสนใจคุณ แต่เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาเยอะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่เขากลัวคือความเจ้าชู้ของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมเนาะสำหรับความรักต่างวัยในครั้งนี้ ไม่ใช่พัฒนาความสัมพันธ์ขออภัยนะคะ มีโอกาสที่จะ เป็นไปได้ไหมสำหรับรักต่างวัยในครั้งนี้นะคะ ราชินีถ้วย อัศวินถ้วย แล้วก็สามเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันดึงดูดเขา และที่สำคัญเนี่ย คุณเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เขาจึงชอบตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนเอาอกเอาใจเก่ง คอยดูแล คอย take care เป็นห่วงเป็นใย เวลาที่เจอกัน เวลาที่พูดคุยกัน เขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับน้ำจิตน้ำใจจากคุณ มันจึงทำให้เขามีความรู้สึกอ่อนไหวและคล้อยตามกับความรักกับสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่เรามาดูว่าแล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรค The Star อืม Strength อืม แล้วก็ราชินีเหรียญ อะไรที่เป็นอุปสรรคในที่นี้บอกว่าอุปสรรคของคุณคือความโดดเด่นในตัวคุณ ความมีเสน่ห์ในตัวคุณที่คุณอยู่เฉยๆมันก็มีคนเข้ามานะคะ มีคนมาคอยดูแลคุณทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขากลัวเขากังวล แต่ในที่เนี้ยอุปสรรคในที่เนี้ยที่สำคัญเลย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะที่ดีกว่าเขา มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเขา ไม่รู้ว่าคุณจะคิดว่าเขามาหวังให้คุณน่ะดูแลเขาหรือเปล่า เขาคิดเยอะนะ เขาเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะสักนิดนึงนะสำหรับคนคนนี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ไหม หกเหรียญ เด็กถ้วย แล้วก็ The Fool อุปสรรคครั้งนี้จริงๆแล้วผ่านไปได้ เพียงแต่คุณเนี่ยต้องแสดงความชัดเจนให้กับเขานะคะ ว่าคุณจะต้องมีเวลาให้กับเขาบ้างนะคะ สมมุติว่าถ้าคุณทำงานคุณก็ต้องแบ่งระหว่างเวลางานกับเวลาให้กับเขา แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อน คุณก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับเพื่อนสำหรับเขาให้ชัดเจน เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าคุณรักเขานะคะ จริงๆแล้วเขามีนิสัยเหมือนเด็กนะเขามีนิสัยเหมือนเด็กหรือสำหรับใครที่เข้ามารักต่างวัยในที่นี้คุณแก่กว่าเขา คุณชอบคนที่เป็นเด็กกว่าคุณ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักความเป็นอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ไหม ข้ามผ่านไปได้สบายมากเลย เพียงแต่แสดงความรักเขาให้ชัดเจนเท่านั้นเอง เขามีนิสัยเหมือนเด็ก เพราะฉะนั้นเขาต้องการคนดูแลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนขี้อ้อนสักนิดนึง เราก็จะต้องปรับตัวเราให้เหมือนเป็นเด็กไปด้วย ก็คืออาจจะต้องมีการอ้อนกันบ้างอะไรกันบ้าง เพื่อที่จะได้ให้ปรับตัวให้กลมกลืนนะคะ เพราะฉะนั้นหรืออาจจะมีการเที่ยวเตะกันเกิดขึ้นบ้างตามภาษาเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะคือสิ่งที่สำคัญคือการที่เราปรับตัวให้เข้าเข้ากับเขาจูนกับเขาให้ได้นะคะ ทีนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมล่ะ ว้าว สิบถ้วย เก้าดาบ แล้วก็เก้าไม้เท้า พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสแน่นอน แล้วมีโอกาสถึงการคิดถึงการที่จะลงเอยอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเครียดนะคะ ที่เครียดเพราะอะไร เขาเครียดเพราะว่าเขาไม่แน่ใจอ่ะ ยังไม่มีความชัดเจนในตัวคุณเลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณแสดงออกน้อยเกินไปนะคะ สิ่งที่ควรที่จะทำเนี่ย การที่จะให้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วคุณแสดงออกน้อยเกินไปเนี่ย มันจึงทำให้เขาวิตกกังวลไม่แน่ใจ เดี๋ยวเขากลัวว่าเขาจะคิดไปเองหรือเปล่า เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ซะด้วย เพราะฉะนั้นมาให้มหัศจรรย์โดมิโนช่วย เอ่อ พยากรณ์แล้วกันนะคะว่า สรุปให้ที ว่า ความรักครั้งนี้ รักต่างวัยในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ศูนย์สี่ สามสาม แล้วก็ห้าหนึ่ง ในที่นี้บอกว่ารักต่างวัยในที่นี้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆเริ่มต้นใช้คำพูดคำจาที่น่ารักอ่อนโยนเข้าหาเขา เขาเป็น เขาอาจจะมีนิสัยเหมือนเด็ก หรือเขาเป็นเด็กกว่าคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาไม่ชอบการบีบบังคับมากเกินไป ฉะนั้นคุณต้องลดลดการที่ เอ่อ แสดงการแสดงความเป็นผู้นำในตัวคุณลงไปบ้างนะคะ อีโก้อย่าสูงเกินไป เขาชอบคนดูแลเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณก็ดูแลเอาใจใส่เขา เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ชิดคุณแล้วเขาอบอุ่นนะคะ ในที่นี้เขามองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นในสายตาเขาถามว่ารักคุณไหม เขารักคุณแล้วนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เลือกสำรับที่สามมีโอกาสที่จะลงเอยกันได้ เพียงแต่แสดงความชัดเจน แล้วก็แสดงความชัดเจนในที่นี้ก็หมายถึงว่าลดความเจ้าชู้ลงหรือเลิกเจ้าชู้ให้เขาเห็น นั่นแหละคุณจะมีโอกาสลงเอยกันได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ